นี่เป็น ไก่ต๊อกนะครับกำลังฟักนะครับ ตอนนี้ก็ฟักมาแล้วนะครับ ตัวที่สี่นะครับที่กำลังจะฟักอยู่ตอนนี้นะครับ ตัวที่สามเพิ่งฟักไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วนะครับ นี่ครับ ทางซ้ายมือนะครับ ฟักได้ไม่กี่นาทีนะครับ ตัวที่สี่กำลังจะฟักนี่นะครับ นี่ก็จะออกมาแล้ว ครับลูกไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกจะใช้เวลา ในการฟักไข่นะครับ จะนานกว่าไข่ จะนานกว่าไก่บ้านธรรมดานะครับ ไก่บ้านธรรมดาจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ส่วนไก่ต๊อกก็ประมาณ ยี่สิบหก วันครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ ห้าทุ่มกว่านะครับ ผมก็ จำเวลาไม่ได้ เดี๋ยวดูนาฬิกา ห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ นี่ ยังไม่มีแรงออกมานะ สองตัวนะครับที่ขนแห้งก็ ฟักไปเมื่อ ตอนกลางวันนะครับ ของวันนี้นะครับ นี่อย่าแกล้งน้องที่ลูก นี่ ไปจิกน้องไม่ได้ไปจิกน้องไม่ได้น้องเพิ่งคลอด คลอดประมาณ สองตัวนี่ ไล่ๆกันนะครับ ก็ประมาณแปดโมงตัวหนึ่งแปดโมงตัวหนึ่งอีกสิบโมงนะครับ